จะเวียนหัวแล้ว
มองเห็นนะ
โอ้เขายังไม่มาเลย เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้ 1 นาที ผ่านไป หนทางนะจ๊ะ มาแล้วหนึ่งท่าน <laughs> มาแล้วหนึ่งท่านมาดู สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้มีโชเฟอร์ขับรถพาเที่ยว <laughs> โชเฟอร์มีตุ๊กตุ๊ก ขับรถเที่ยวไอซ์แลนด์ ถนนหิมะเต็มเลยจ้า เป็นบ้าแล้วรถนะ มาชมแล้วห้าหกท่านแล้วหกท่านที่มารับชม ถนนหนทางไป airport <laughs> ไป airport ไปสนามบินจ้า ไปสนามบินนะทางเคปวิกนะคะทุกคน มีโชเฟอร์ขับนั่งสบายเลยวันนี้ พากได้ตามใจ หิมะตามทางหิมะตามต้นทาง วันนี้ออกข้างนอกค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะทุกคน เมื่อกี้เพื่อนกำลังมาเยอะเลยลงก่อน <laughs> มีคนมาดูแค่100กว่า มีคนมาดู100กว่า ตอนนี้กำลัง หิมะข้างนอกนะคะ เข้ามาแล้ว12ท่านที่มารับชมจ้า ยินดีนะคะ ยินดีเข้ามาดูประเทศไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์เมือง หิมะเมืองโลกเหนือ เมืองโค้งโลกเหนือ <laughs> เข้ามาดูแล้ว10ท่าน มารับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะบ่าวมอนเมื่อกี้ เพื่อนมารับเลยเลิกลงก่อน เนี่ยขับรถเวียนหัวไหมเนี่ยเวียนหัวไหมบ่าวหมอน <laughs> ขอบคุณนะคะน้องบ่าวหมอน ขอบคุณมากจ้า วันนี้มีโชเฟอร์ขับรถให้นะคะลุงคำล่ามาเที่ยวไอซ์แลนด์เลยลุงคำล่า ขอบคุณค่ะลุงคำล่ามีอยู่13ท่านที่เข้ารับชมนะคะตอนนี้ ขอบคุณที่ให้กำลังใจจ้า ขอบคุณนะคะลุงคำล่า วันนี้พักผ่อนนะจ้า พักผ่อนไม่ได้ขึ้นสตรีมหยาด เวียนหัวหม้อเวียนหัวไหม มองไม่เห็นนะ เบายศ
เห็นแล้วมันเป็นหิมะมันจะไม่เห็นได้ไงก็แค่นั้นแหละ
เป็นหิมะตามทางอ่ะ <laughs> ถนนหน
รถเลยถนนเนี่ย ไปเลี้ยวนู่นนะ
เอาไปทางไหนเนี่ย
ลืมเลย
เอาลงนี้เหรอ
เออ เลยแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว
เข้านู้นก็ได้วงเวียนใหญ่นะพี่ไม่รู้ทางบ้านแถวไหนอะ บ่าวนกสวัสดีค่ะบ่าวนกสวัสดีค่ะพี่อัมพรสวัสดีค่ะคุณบ่าวมอนจากบ่าวนกนะคะ บ่าวนกมาเที่ยวไกลเลยมาเที่ยวอยู่ เที่ยวประเทศไอซ์แลนด์ <laughs> บายดีบายดี บายดีบ่บ่าวนกบายดีบ่กดไลค์ให้ด้วยเนอะเข้ามาแล้วกดไลค์กดนิ้วโป้งให้ด้วย
กดไลค์กดแชร์เขาพูดแบบนี้
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน <laughs>
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแค่นั้นพอ
วันนี้มีโชเฟอร์ขับรถให้บ่าวนก บ่าวมอนมีคนขับรถให้สบายเลยวันนี้นั่งเป็นตุ๊กตา7 นาทีแล้ว7สวัสดีครับ สวัสดีบ่าวหมอนทักทายลุงคำล่านะคะสวัสดีค่ะ นี่ตรงนี้วิวสวยนะเนี่ยมีเมฆ
อืม
เมฆสวย เวลาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี
10 โมง
้ 10 โมงเช้าบ่าวนก10 โมง
โมงเช้าพอดีเลย
10 โมงเช้าไอซ์แลนด์วันนี้จะไปเสริมสวย <laughs> วันนี้พาสาวไปเสริมสวย10 โมงเช้าจ้าบ่าวนก ทางนู้นอยู่ กี่โมงแล้วทางนู้น
อา
ต้นน้ำสวัสดีจ้า ต้นน้ำ มีโชเฟอร์ขับรถให้นะคะ <laughs> ดูถนนหนทางนะคะประเทศไอซ์แลนด์ยังมีหิมะอยู่นะคะ
โชเฟอร์ หันมาโชเฟอร์
หันมาดูโชเฟอร์หน่อยดิ เดี๋ยว
หันกล้องมาหนึ่ง
ไหนจะกลับในหัวนี่กลับกล้องกลับยังไงดอกกลับกล้อง
เออ โชเฟอร์
นี่โชเฟอร์ขับรถโอ้ยคนงามคนงาม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะไม่ได้รู้จักหรอก สวัสดีเฉยๆ
สวัสดีค่ะมีคนขับรถให้นะคะ <laughs> สวัสดี
ไอ้ยยสวัสดีค่ะ
ถึงบ้านแล้วเบาโน้งสวัสดีจ้า
เดี๋ยวก่อน ใช่หรือเปล่าไม่รู้
สวัสดีทุกคน
คงจะใช่
สวัสดีนะคะ สวัสดีมาจ้า
84
สบายดีครับบ่าวนกบอกสบายดีครับ
อืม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 
มาบ้านเพื่อนอยู่ อีกเมืองหนึ่งนะคะบ้านเพื่อนอีกเมืองหนึ่ง
เดี๋ยว ถูกต้องจอดตรงนี้
หาที่จอดก่อน
ถอยหลังเอาดีกว่า
ปังปังครับพี่อมพรปังปัง20 100 200ไม่ถึงสามสักทีเลยน้องต้นน้ำ ปังปังยอดวิว <laughs> ยอดวิว10วิแล้วเนี่ย24ท่านที่อยู่ข้างบนน่ะ พอเราลงปุ๊บขึ้นมา180 200
มันดูฝั่งนู้นไม่เห็น
เนี่ยมองไม่เห็น
หมอกไหม
สู้ๆจ้า สู้ๆนะคะน้องต้นน้ำ เมื่อกี้น้องต้นน้ำขึ้นพี่เข้าไปแป๊บเดียวเลยขึ้นมาสองรอบแล้ว ลองขึ้น10รอบมัน หิมะน้ำเย็นเต้น ถึงบ้านเขาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูหิมะเขานะ
ดูลุงตุงตัง
ยอดมา23 25
จับไหน เด้อ แค่ไร ติดกระเพาะ แล้วก็ปัดประตูนู่น
อืม ไม่เป็นไรได้ เราไม่ได้คุยเยอะ
ใครกี่มันโอยขึ้นกระโดดติดกี่
โอ้นี่แค่ตรงนี้ มาชมหิมะเป็นน้ำแข็งจ้าทุกคน นี่มาไกลเลยมาหิ ไม่ได้อยู่แต่
ปิดประตู
เย็นมากเลยน้องต้นน้ำ น้ำแข็งแข็งแข็งหมดแล้ว น้ำแข็ง บ่าวหมอนสวัสดีต้นน้ำครับ สวัสดีพี่ตี ฝากกำลังใจให้น้องบ่าวหมอนด้วยนะคะ น้องตีปูน ตีปูนบ่าวหมอนไลฟ์ประมาณตี 4ขึ้นไลฟ์แต่เช้าเลยตี 4ตี 5
มา นี่ทุกคน
โอ้ อ๋อ
ให้ดูหิมะ
นี่ให้ดูและนี่ดูรถแผ่นน้ำแข็ง <laughs> 15 นาที อะไร
ให้เขามาดูหิมะ
<laughs> เอา
ดูหิมะ
ให้สาวงามดูหิมะไว้นี่สาวงาม
มาดูหิมะ มาดูหิมะนะคะเนี่ยทุกคน ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวขอลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะทุกคนน้องต้นน้ำ
ลงก่อนไปเดี๋ยวค่อยนั่น
เดี๋ยวจะเข้าบ้านเขาแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวให้15ก่อน ขอบคุณนะคะ น้องตี น้องตีปุ่นขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ น่ะหิมะกองเป็น น้ำแข็งน่ะกองอยู่ ขอบคุณที่ข้างบนเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะทุกคน bye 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 นะคะ
มา
bye bye จ้า bye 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 น้องตีน้องบามอน bye bye ค่ะ bye bye